ครับวันนี้เราจะมาดูการปรับแต่งมือถือให้ประหยัดแบตเตอรี่กันนะครับ ตัวนี้จะไม่ได้ปิดโหมดประหยัดพลังงานนะ แต่ว่าเราจะไปปรับแต่งในตั้งค่าของตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้ที่ผมสาธิตเป็นมือถือ Oppo เอ เก้า สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ นะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่ ห้าพัน เดี๋ยวขั้นแรกนะครับ จะแนะนำการเปิดโชว์เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ก่อนสำหรับมือถือ Oppo นะ มือถือ Oppo นี่จะไม่ได้เปิดอยู่ในโหมดของแบตเตอรี่นะครับ ให้ท่านไปที่ตั้งค่านะครับ ถ้าจะเปิดโหมดโชว์เปอร์เซ็นต์เนี่ย ให้ไปที่การแจ้งเตือนและแถบสถานะครับ เสร็จแล้วท่านจะเห็นตรงเนี้ย อ่า มันจะมีคำว่าเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เห็นไหม บางท่านหาไม่เจอนะครับ ให้มาตรงนี้นะ โอเคนะครับ หลังจากเราโชว์เปอร์เซ็นต์แบตทีนี้เราจะปรับแต่งตรงไหนบ้าง ในการปรับแต่งอันแรกนะครับ เราจะไปทำการปิดการแจ้งเตือนของแอปที่ไม่ได้ใช้เลยนะครับ วิธีการไปที่ตั้งค่าเหมือนเดิมครับ ไปที่แถบสถานะและการแจ้งเตือนเหมือนเดิมนะครับ ไปที่เดิมเลย อ่า โอเคครับ กดเข้าไป พอกดเข้ามาเนี่ย ท่านจะเห็นคำว่า จัดการการแจ้งเตือนเห็นไหมครับ นี่กดเข้าไปตรงนี้เลย อ่า โอเค พอเราเข้ามาเราจะเจออะไรครับ เราจะเจอแอปทั้งหมดของตัวเครื่องครับ ทีนี้ท่านจะเห็นว่ามันจะมีแอปทุกแอปเรียงอยู่ตรงนี้ บางแอปที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยนะครับ มันจะเปิดการแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ ซึ่งการแจ้งเตือนของเขาเช่นพวกเกมพวกอะไรต่างๆ พวกนี้มันจะแจ้งเตือนตลอดเลยนะครับ บางทีเราไม่จำเป็นต้องใช้นะ พอมันแจ้งเตือนปุ๊บ มันจะมีบางทีก็มีเสียงใช่ไหม บางทีก็เด้งขึ้นมาทำให้มันกินพลังงานแบตเตอรี่นะครับ ดังนั้นตัวไหนที่เราไม่ใช้ปิดลงไปเลย แต่ตัวไหนที่ใช้เปิดไว้นะครับ เช่น Messenger พวก ไลน์ พวกเนี้ยนะครับ เนี่ย เช่น TikTok ตัวเนี้ย TikTok แจ้งเตือนตลอดเลยนะครับ เราปิดได้ YouTube นะครับ ถ้าไม่อยากปิดก็เปิดไว้นะ อ่า การตั้งค่าตัวไหนไม่เอานะครับ ปิดลงนะครับ ตั้งค่าส่วนใหญ่จะเป็นการตั้งค่าเกี่ยวกับแจ้งเตือนเกี่ยวกับพวกอัปเดตนะนะนะครับ พวกข้อความเอาไว้นะครับ ถ้าเราได้ใช้นาฬิกาเอาไหม นาฬิกาอาจจะแจ้งเตือนเกี่ยวกับพวก นาฬิกาปลุก หรือเราแจ้งเตือนเกี่ยวกับวันที่อะไรพวกนี้นะครับ ปฏิทินพวกนี้ ดูว่าตัวไหนไม่เอาปิดลงเลยนะครับ ซึ่งการปิดลงตรงนี้จะช่วยให้ประหยัดแบตเตอรี่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ อ่า พวกวิทยุสภาพอากาศพวกนี้ สภาพอากาศจะอยู่ในโหมดของเวลานะ บางทีเรากดเข้าไปนะครับ ตัวสภาพอากาศเนี่ยจะทำงานตลอดนะ ถ้าเราเปิดไว้นะครับ เพราะว่ามันจะ เช็ค เช็คเกี่ยวกับการพยากรณ์อากาศพูดง่ายๆนะครับ เนี่ย ตัวไหนไม่เอาปิดลงนะครับ ก็ลองเข้าไปดูนะ ของท่านไหนที่ใช้อยู่นะครับ ที่มันมีแจ้งการแจ้งเตือนแบบนี้เยอะนะครับ ปิดลงเลย ตัวไหนไม่เอา โอเค ต่อมานะครับ ตัวที่สองที่เราจะทำการปรับแต่งก็คือเกี่ยวกับการแสดงผลของหน้าจอนะครับ ถ้าอยากให้ประหยัดแบตแล้วก็การใช้งานได้นานขึ้นนะครับ ตัวหนึ่งที่ผมจะแนะนำคือการปรับแสงของหน้าจอนะครับ นี่ตัวนี้ อ่า ให้เราปรับเป็นแบบอัตโนมัตินะครับ เลือกตัว A ตัวเนี้ย มันจะทำการปรับแสงอัตโนมัติตาม ตามแสงของจุดๆนั้นนะ อ่ แต่ถ้าเราดูว่ามันมันน้อยเกินเกินไปเราก็ลากเพิ่มได้นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับเรา ต่อมาอันที่สามครับ เราจะเปลี่ยนการตั้งค่าตัวนี้ไปใช้โหมดอีกโหมดหนึ่งเรียกว่าโหมดมืดนะครับเนี่ยไปที่จอแสดงผลและความสว่างครับ ให้ท่านไปเลือกคำว่าโหมดมืดหรือโหมดกลางคืนนะครับ ซึ่งโหมดนี้นะครับจะโชว์เฉพาะตัวหนังสือเท่านั้นนะ จะเห็นว่าการแสดงผลของหน้าจอเป็นสีดำเลย ซึ่งการแสดงผลเป็นสีดำแบบนี้นะครับ จะทำให้แบตเตอรี่ของเราถูกใช้น้อยมากนะ อ่า ดังนั้นท่านไหนที่ใช้มือถือที่เป็นการแสดงผลแบบปกติอยู่เนี่ย ถ้ามีโหมดมืดก็ลองปรับใช้ดูครับ พวกไลน์แบบเนี้ยไลน์ก็มีโหมดมืดนะ เราสามารถไปเลือกธีมของโหมดมืดได้เหมือนกันนะครับ ไปเลือกที่ธีม เฟซก็มีนะครับ ไปเลือกใช้โหมดมืดก็มีเหมือนกัน ซึ่งก็จะช่วยให้เราประหยัดแบตอะนะครับ โอเค อันนี้ก็เอามาแนะนำกันนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ด้านบนนะครับ ตัวเนี้ยเราลองดูนะครับ การเมนูย่อยพวกนี้ ตัวไหนที่ไม่เอา เช่น ตอนนี้เราใช้เน็ตของมือถือใช่ไหมอ่า แต่ว่า Wi-Fi มันถูกเปิดอยู่ก็ปิดลงนะครับ ไม่งั้นมือถือมันจะค้นหา Wi-Fi ตลอด ตำแหน่งเหมือนกัน ตำแหน่งนะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้เพื่อแสดงตำแหน่งนะครับ ก็ปิดลง ส่วนส่วนใหญ่การเปิดโชว์ตำแหน่งก็คือใช้ในกรณีเราใช้แผนที่ใช่ไหม หรืออาจจะใช้ในกรณีมือถือหายอะไรพวกนี้นะครับ แต่ถ้าไม่จำเป็นก็ปิดลงนะครับ เพราะว่ามันจะทำงานตลอด
ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ